เกิดเป็นคนจน ต้องทนลำบาก ชีวิตนั้นฝาก ไว้กับที่นา ฝนฟ้าไม่แน่นอน ร่างกายกำยำ
ท่ามกลางสายธารแห่งอารยธรรมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง ผู้คนส่วนใหญ่กระโจนเข้าสู่วังวนแห่งการแข่งขันแย่งชิง แต่ณที่แห่งหนึ่งในดงมะพร้าวอันร่มครึ้มของตำบลนาพญา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร หมอเขียว เธอเลือกในวิถีที่แตกต่าง
เขาก็คือคน อยู่บนแผ่นดิน
นางสมพรสุขใจ ป้าเขียวหรือหมอเขียวของผู้ป่วย ปัจจุบันเธอมีอายุ
สมุนไพรกับมั่ง
63 ปี
ที่เราบ้านป้าแก้วสมุน
เธอทำหน้าที่ผู้ให้มานานกว่า 20 ปี
บางคนป้าแก้วรักษาเขาให้เขาก็ให้ไม้บางคนเขาก็ให้ปูนให้อิฐป้าแก้วได้ทำสถานที่ให้คนค้าอยู่ป้าแก้วก็พอใจ ป้าแก้วขายงัวอีสองตัว ก็เลยทำตรงแถวนั้นห้องแถวมาก่อนมีอยู่5 ห้อง ป้าแก้วทำมาได้เห็นว่า ชาวบ้านเขามารักษาเขาก็ดีขึ้นนั่นคือขวัญกำลังใจของป้าแก้ว
บนทางเลือกที่แตกต่าง ป้าเขียวผ่านผู้ป่วยมาไม่น้อย ผู้คนมากมายเดินทางมาหาป้าเขียว ดังว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายในชีวิต บ้างมาจากที่ใกล้ บางคนมาจากที่แสนไกล
วันนี้เอานี่เลยนี่จะอยู่มา
หลายคนเป็นไข้ปวดท้อง บางคนปวดเมื่อยร่างกายและกระดูก
อุบัติเหตุรถ ดาวเทียลูกเหนื่อย
เรียกได้ว่าสรรพโรคนานาประการที่ป้าเขียวหรือหมอเขียวต้องเปิดใจรับ
เป็น เราพูดไม่ได้แต่ละแล้ว
เกิดเป็นคนจน ต้องทนลำบาก ชีวิตนั้นฝาก
ดีขึ้นไหม ไม่อยากขอพูดเลยพูดแล้วดีขึ้นไหม พูดดังๆดีขึ้นบ้างไหมครับ ดีอ่ะ
เอาเข้า
อ๋อลูกคนนี้ทู่ปืนทู่ทีลัง อาการ เดินไม่ได้ช่วงหลังตั้งแต่นี้ลงไปเดินไม่ได้นี่รู้สึกก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
แต่มาไม่ก็มันหนังแล้วก็ยืดอะไรไม่ได้ครับแต่ว่าพอมาอยู่ตรงนี้ ป้าเขียวได้ฝึกยื่นฝึกหนังให้ก็มันก็ดีขึ้นเยอะครับตอนนี้
หมอเขียวรักษาได้รักษาให้แบบนี้
อืม
อ๋อนี่อยู่เป็นหลายปีแล้ว
อืม
อยู่นี่เลยนะ ก็พอใจจากที่เดินไม่ได้อะ
จะ จะเทเดินไม่ได้
จากที่หมอบอกว่าพิการตลอดชีวิตอะ
อื
ส่วนหนึ่งของผู้ป่วยที่เริ่มจะหายหรือหายดีแล้วจะกลายมาเป็นผู้ช่วยของป้าเขียว เพื่อแบ่งเบาภาระ เท่าที่ตนจะทำได้ ตั้งแต่ทำงานบ้านเตรียมอาหาร ดูแลผู้ป่วยคนอื่น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นด้วยความสมัครใจของผู้ป่วยเอง หลายครั้งเมื่อเครื่องยาหมด
ฝนมันตกเลย
ป้าเขียวต้องเจียดเงินรายได้จากสวนและการทำงานของลุงมาซื้อยา
ร้านนี้ที่ทำมันนี้แต่ว่าถ้าเรื่องเลย ถ้ามัน ว่าช่วยนี่ทีผมก็ช่วยต้มยาเครื่องยาอะไรนี่ผมจะหาหมดเครื่องยาอยู่หน้าที่ผมทั้งหมด
ป้าเขียวต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวมายาวนาน แต่ด้วยความเพียร ความพยายามและความอดทน หัวใจที่ศรัทธาอย่างมั่นคง เรื่องราวของป้าเขียวเริ่มขยายออกสู่การรับรู้ของสาธารณชน
ก็ ในฐานะผู้รับผิดชอบของงานแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย สนับสนุนงานแพทย์แผนไทยในพื้นที่เต็มที่นะ เมื่อนครวัดเขียวเนี่ย ก็ พยายามสนับสนุนจน คืออยากให้แกถึงระดับประเทศแต่ว่า <laughs> ก็ได้แค่ระดับภาคก็ ภูมิใจส่วนหนึ่งนะซึ่งทีนี้การสนับสนุนของแกเนี่ยต่อไปก็คือจะตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้
ในส่วนของผมแต่เดิมๆนะครับโลหมอบ คุณงามความดีให้กับ ปลาเคี้ยวนะครับก็ได้รับโลไปวีแหล ก็ได้ดำเนินการไปซึ่งในส่วนที่ว่าเขาดำเนินการช่วยเหลือครับ ในฐานะก็ได้ประสานไปทางอนามัย ซึ่งก็มีคุณปีถอนเนี่ยก็ให้คำปรึกษา ถึงว่ามีความต้องการ แต่สิ่งไรอย่างไรเนี่ยก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือมาระดับหนึ่งนะครับ
บริการนวดแผนไทยและแพทย์แผนไทยของป้าเขียวหรือป้าสมพรเนี่ยนะคะ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญในชุมชน ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้มาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ เพราะว่านอกจากจะเป็นแหล่ง ฟื้นฟูดูแลคนพิการในชุมชน โดยชุมชนเองแล้วเนี่ยยังเป็นแหล่งพักพิงให้คำปรึกษาแนะนำ แล้วก็เป็นแหล่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่พึ่งทางใจที่คนในชุมชนช่วยเหลือรวมตัวช่วยกันเอง โดยไม่ต้องพึ่งงบประมาณของที่ไหนเลย ตรงนี้นี่เองที่จุดประกายให้ศูนย์เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนในทุกเรื่องของที่เนี่ยค่ะ
เรื่องราวของป้าเขียวอาจเป็นเพียงจุดเล็กๆในองคาพยพอันกว้างใหญ่ของสังคม เป็นเพียงหยาดหยดที่หล่อเลี้ยงความหวังของผู้ป่วยให้ฟื้นคืนอีกครั้ง คนแล้วคนเล่าที่เดินทางผ่านเข้ามาณที่แห่งนี้ สั้นบ้างยาวบ้างแล้วแต่อาการ แล้วแต่ความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เยียวยาหายป่วยไข้แล้วก็จากไป เป็นดั่งวัฏจักรเกิดขึ้นคงอยู่และแตกดับ ป้าเขียวและศาสตร์แพทย์แผนไทยก็เช่นเดียวกัน เพียงแต่วันนี้ ตราบเท่าลมหายใจยังเข้าออกอยู่ ป้าเขียวยืนยันค่ะ ว่าจะสานงานต่อและทำงานไปอย่างไม่ย่อท้อ ที่เหลือคงจะเป็นคำถามอันบางเบาละค่ะว่า เรา ซึ่งเป็นคนคนหนึ่งในสังคมจะรู้สึกคิดและทำอย่างไรกับเรื่องราวของป้าเขียว
หยดน้ำนิดนิด หลายทิศหลายทาง หลายร่องหลายรางเป็นสายทานน้ำใจ ให้เกิดชีวิตชีวา เปิดโลกให้แย้มแต้มโลกให้โสภา เป็นดอกไม้ ป่า เป็นดอกไม้ เมือง